เงินเดือนหนึ่งหมื่นออกรถอะไรได้บ้างวันนี้เลยค่ะมิวพามาดูค่ะ นี่เลยค่ะมิตซูบิชิแอททาแล้วก็มิตซูบิชิมิราจนะคะ ผ่อนเดือนละสี่พันซื้อคนเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำนะคะ นี่เลยค่ะ
ตามมิวมาดูเลยค่ะ คันนี้เป็น Mitsubishi Mirage นะคะ คันเล็กปุกปิ๊งน่ารัก เหมาะกับตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาตัวให้นมบุตรตัว สิบสอง สิงหาตัวคลอดบุตรแบบเรามากๆ เพราะว่าคันเล็กปุกปิ๊งน่ารักแต่ภายในไม่ได้เล็กเหมือนรถนะคะ ภายในกว้างสะดวกสบายนะคะ และเป็นเบาะผ้านั่งสบายสุดๆ และคันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Attrage นะคะ ลูกค้าผ่อนเดือนละ สี่พัน เหมือนกันนะคะ ผ่อนเบาสบายมากๆนะคะ และภายในก็กว้างเบาะผ้านั่งสะดวกสบายเหมือนกันนะคะ นี่เลยนะคะ ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำนะคะ ไม่มีที่ไหนนะคะ มีที่นี่ที่เดียวที่ ที ที Auto ค่ะ เพราะมีเซลล์คนสวย คนตัวเล็ก คนตัวมัม คนตัวแม่แบบมิวนะคะ คอยให้คำปรึกษาลูกค้าอยู่ ทักกันมาเยอะๆนะคะ